สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาเป็นคลิปนะคะแนะนำขั้นตอนในการดูแลผิวไปแล้วนะคะ หลายคลิปที่ผ่านมาเนาะวันนี้เรามาคุยถึงปัญหาของการเกิดฝ้ากันดีกว่านะคะ หลายๆคนเป็นเป็นเรื่องที่หนักใจมากสำหรับหลายคนที่เป็นฝ้านะคะ เป็นฝ้ารักษาหมอแล้วก็ไม่หาย เจอเขาเรียกอะไรอะใช้ครีมบำรุงใช้ครีมรักษาแล้วก็ยังไม่หายนะคะ คือต้องขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าการเป็นฝ้าเนี่ยเป็นอะไรที่รักษายากมากๆนะคะ ฝ้านะคะเกิดจากหลายสาเหตุหนึ่งเกิดจาก ฮอร์โมนฮอร์โมนในร่างกายนะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นบางคนช่วงเริ่มตั้งครรภ์ก็อาจจะมีปัญหามีฝ้าเงาเงาขึ้นมา แต่พอคลอดแล้วก็จางหายไป อันอันที่สองก็คือฝ้าจากการกินยาคุมฉีดยาคุมอะไรแบบนี้อันนี้ก็เกิดจากฮอร์โมนเหมือนกันในร่างกายเหมือนกันเนาะหรือเกิดจากแสงแดดความร้อนนะคะมลพิษมลภาวะอันนี้จะเป็นจากภายนอกนะเกิดจากภายนอกและก็เป็นฝ้าเกิดจากกรรมพันธุ์นะคะซึ่งฝ้าเป็นอะไรที่รักษายากกว่าการเป็นสิวนะคะเป็นการรักษายากกว่าการเป็นสิวแต่ทีนี้เราจะดูแลผิวอย่างไรให้อยู่กับฝ้าได้โดยที่ไม่กังวลเพราะโดยส่วนใหญ่คนเราจะกังวลมากๆคือพอทาครีมบำรุงรักษาฝ้าไปก็ส่องกระจกส่องแล้วส่องอีกหายยังหายยังดีขึ้นไหมเอ๊ะทำไมดูเข้มขึ้นเอ๊ะทำไมจางลง ข้อที่หนึ่งนะคะต้องทำใจให้สบายไว้ก่อน ทำใจให้สบายไม่เครียดไม่เครียดนะคะ อยู่กับฝ้าให้ได้โดยไม่เครียดข้อที่สองนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ครีมบำรุงเราก็ต้องใจเย็นๆเพราะว่าฝ้ากว่าจะเป็นไม่ใช่อยู่ๆมันเป็นขึ้นมาเลยนะคะมันใช้เวลาอยู่ใต้ผิวมาหลายปีดีดักซึ่งเราอาจจะดูแลไม่ดีพอนะคะอย่างเช่นมันเริ่มเป็นเมื่ออายุยี่สิบห้าฝ้ามาตอนเห็นชัดๆคือตอนอายุสามสิบห้าคือเขาใช้เวลานานในการเดินทางที่จะขึ้นมาเห็นบนผิวเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการทาไปเลยจะให้หายเลยมันก็ค่อนข้างยากต้องทำใจเย็นๆก่อนนะคะ ข้อแรกนะคะนอกจากการทำใจแล้วดูผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือได้ที่เกี่ยวกับเรื่องการลดสีผิวนะคะลดเลือนสีผิวหรือใช้เฉพาะจุดอย่างเช่นอาจจะใช้เซรั่มที่เกี่ยวกับผิวขาวใสแล้วอาจจะต้องใช้สปอร์ตแต้มทาลบเฉพาะบริเวณที่เป็นนะคะมันจะค่อยๆจางลง เมื่อเรารักษาเราก็ต้องป้องกันด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าปล่อยให้ผิวขาดความชุ่มชื้นนะบางคนรักษาฝ้าเน้นประเด็นไปเลยเอาฝ้าฝ้ากะกะกะขาวๆอย่างเดียวลืมผิวชุ่มชื้นไปนะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นกระเป็นฝ้าผิวขาดความชุ่มชื้นไม่ได้นะคะเพราะว่าเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าผิวขาดความชุ่มชื้นเท่ากับว่าที่คุณรักษาไปนั้นคุณต้องเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นนะคะ การรักษาฝ้าที่สำคัญที่สุดต้องเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวตลอดเวลา ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ให้น้ำให้ความชุ่มชื้นควบคู่ไปด้วย รักษากระฝ้าไปด้วยนะคะ จะทำให้จางลง ถ้าคนเป็นไม่เยอะอาจจะจางได้เห็นผลเร็ว แต่ถ้าคนที่เป็นเยอะแล้วเป็นนานแล้วนะคะ อาจจะทำให้แค่จางนะคะ เลือนจางไปนะคะ บางคนถ้าใจร้อนมากๆ อาจจะต้องใช้นวัตกรรมของหมอเข้ามาช่วยอย่างเช่นพวกเลเซอร์ต่างๆนะคะ แต่ว่าเลเซอร์เขาก็จะมีผลดีคือทำให้จางเร็วนะคะ แต่ข้อแม้ของคุณหมอก็คือว่าอาจจะต้องดูแลในเรื่องของแสงแดดเนาะว่าไปโดนแสงไม่ได้ ซึ่งอากาศบ้านเราค่อนข้างยากนะ ไปไหนมาไหนก็มีแดด ไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็มีแดด เพราะฉะนั้นคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจจะต้องใส่หมวกหรือกางร่มอะไรแบบนี้นะ ตลอดเวลามันก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับเรานะคะ เลเซอร์นะคะ รักษาได้เร็วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการรักษาบนผิวที่เรามองเห็นฝ้ามันเกิดจากใต้ผิวนะ ฝ้าเกิดจากใต้ผิว การเลเซอร์เป็นการดูแลบนผิว เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะจางลงในระดับหนึ่งนะ แต่เราต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ป้องกันผิวตัวเองด้วย แต่การใช้เครื่องสำอางเป็นการดูแลจากชั้นในของผิว เป็นการดูแลจากต้นกำเนิดของการเกิด ต้องใช้เวลานานหน่อย ใช้เวลานานหน่อยนะคะ การใช้เครื่องสำอางใช้เวลานาน เพราะว่าการเป็นฝ้าก็ใช้เวลานานกว่าจะเป็นนะคะในการรักษา เมื่อจางลงนะคะ เราก็ดูแลในเรื่องของผิวชุ่มชื้น อย่าปล่อยให้ผิวขาดความชุ่มชื้น ปกป้องผิวด้วยครีมกันแดดต่างๆนะคะ เรานะคะเป็นกระเป็นฝ้าต้องรู้ด้วยว่าเกิดจากอะไร อย่างเช่น ถ้าเกิดกับแสงก็ต้องป้องกันแสงนะ ถ้าเกิดจากฮอร์โมนในร่างกาย อาจจะต้อง เรื่องของจิตใจเนาะ ถ้าเกิดจากฮอร์โมนนะคะ ก็คือทำใจให้สบายๆ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเคร่งเครียด อย่าไปมองติดปัญหาของตัวเอง เช่น เป็นฝ้าก็ส่องกระจกทีไรก็ดูแต่ฝ้า ดูตรงอื่นบ้าง ชมตัวเองบ้างนะคะ เช่น มันเป็นฝ้าอยู่ที่แก้ม อุ้ยวันนี้ฉันแต่งหน้าสวย วันนี้ฉันตาสวยนะ อ่ะ ถ่ายรูปวันนี้อาจจะต้องใช้แอปนิดนึงนะคะ เพื่ออำพรางฝ้ากระ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ คือถ้าใจเรามีความสุขนะ มีฝ้ามีกระเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆเลย ให้เขาจางแล้วเราก็อยู่กับเขาด้วย ด้วยใจของเราที่เบิกบานเนาะ ด้วยใจของเราที่เบิกบาน อย่าไปซีเรียสมากจนเกินไปนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะ เราได้ดูแลเขาทุกขั้นตอนหรือยังนะคะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าเราดูแลแบบใช้เครื่องสำอางใช้เวลาใจเย็นกับเขา ผิวก็จะชุ่มชื้นและก็จะอยู่กับเราเป็นเวลายาวนานเนาะ แต่ถ้าใช้คุณหมอเราอาจจะต้องมีระยะเวลาในการที่จะไปพบคุณหมอบ่อยๆนะคะ อย่างเช่น ยิงเลเซอร์ไปแล้ว สามเดือน หกเดือนต้องไปซ้ำต้องไปซ้ำเรื่อยๆอะไรแบบนี้ แต่พอผิวหน้าของเราพอทำอะไรไปเยอะๆเยอะๆชั้นผิวเราก็จะบางลงบางลงนะคะ ก็จะเซนซิทีฟลงต่อไปก็อาจจะแบบ เขาเรียกอะไรภูมิคุ้มกันของผิวอาจจะน้อยลงก็เป็นได้นะคะส่วนตัวแล้วนะคะแนะนำว่า หาผลิตภัณฑ์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและก็ดูแลผิวที่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะพักผ่อนให้เต็มที่ทำใจให้สบายนะคะจริงๆการมีกระมีฝ้าไม่ใช่เรื่องผิดนะไม่ไม่ใช่เรื่องแบบว่าโอ้โหจะต้องไปโฟกัสอะไรมากมายนะคะคนเรามีกระมีฝ้าบ้างนะคะมันก็จะทำให้เราดูสวยดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นมีนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ฝากเรื่องฝ้าเนาะเรื่องกระเรื่องฝ้าเอาไว้นะผิวขาวใสทุกคนอยากเร่งให้ผิวขาวใสจังเลยจริงๆเราเป็นคนไทยไม่ต้องขาวมากนะไม่ต้องขาวมากเอาเป็นว่าเป็นสีสีผิวของเราเป็นสีผิวของเราพื้นฐานของเราเป็นกรรมพันธุ์ของเรานะจะเข้มก็เข้มดำเขาเรียกเข้มเนียนนะดำดีสีไม่ตกนะจะผิวขาวใสก็ขาวใสแบบธรรมชาติอย่าให้มันออร่าลอยออกมาจนเกินไปเพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติของเราเนาะอะไรที่มันขาวจนเกินไปมันก็ไม่ถาวรสำหรับเราเอาเป็นว่าถ้ากรรมพันธุ์เราเป็นพื้นผิวสีไหนนะก็เราก็ตามนั้นแหละเอาเพียงว่ารักษาเรื่องความสะอาดผิวหน้าสะอาดนะกระฝ้าน้อยหน่อยสิวเสวนิ้วน้อยหน่อยแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะแค่นี้ก็สวยแล้วนะอันนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่เป็นกระเป็นฝ้านะคะถ้าเป็นน้อยรักษาได้เป็นเยอะอาจจะจางได้นะถ้าเป็นเยอะขึ้นไปอีกก็ต้องทำใจนะทำใจให้สบายๆนะมองจุดอื่นมองจุดดีของตัวเองนะคะฝากไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ